รถจักรค่อยๆคลานผ่านช่วงรางโค้งยาวของกิโลเมตรที่ 247 เสียงเหล็กกระทบเหล็กดังเป็นจังหวะคงที่ เสียงที่ผู้ขับชินชาเสียจนกลายเป็นฉากหลังในความคิด คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับฟ้า ปิดสนิท ไม่มีแม้แสงจากสถานี ไม่มีหมู่บ้านใกล้เคียงมีเพียงเงาดำของต้นไม้ริมรางสะท้อนกับไฟหน้ารถจักรเป็นลำทางยาว แล้วเขาก็เห็น ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างรางตรงจุดเดิมทุกครั้ง เสื้อเชิ้ตสีขาวซีด กางเกงขายาวตัวไม่ไหวติง เหมือนภาพที่ถูกฉายทับบนความมืดของคืน พนักงานขับไม่ลงห้ามล้อ ไม่มีเสียงหวีด ไม่แม้แต่จะหันไปมองหน้าช่างเครื่อง เพราะเขารู้ว่าจะต้องเห็นอีกครั้ง เขาเห็นมาตั้งแต่ยังเป็นช่างเครื่องบรรจุใหม่ รุ่นพี่ตอนนั้นพูดกับเขาเบาๆว่า ตรงนี้อย่ามองนานมองแค่พอรับรู้เขาไม่ทำอะไรเขาแค่อยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นไม่มีชื่อไม่มีเหตุผล ไม่มีเรื่องราวให้เล่า ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร แต่ทุกคนที่ขับผ่านตรงนั้นกลางคืน ต่างเคยเห็นเขา และพวกเขาก็เล่าให้คนรุ่นถัดไปฟังบางคนบอกว่า เห็นเขายืนมองมาทางรถบางคนบอกว่าเขาก้มหน้า บางครั้งก็ไม่มีเลย แต่เมื่อกลับไปในคืนถัดไปเขาก็ยังอยู่ ไม่มีใครสืบหา ไม่มีใครตั้งคำถามมีเพียงเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อด้วยคำพูดเบาๆ ระหว่างเปลี่ยนเวรคนขับชื่อ อัศวิน เล่าว่าเมื่อ10 ปีก่อนขณะขับผ่านช่วงกิโลเมตร 247 ในคืนฝนตกหนักเขาเห็นชายเสื้อขาวคนนั้นยืนเปียกอยู่ข้างราง เช่นเคย แต่ครั้งนั้นร่างนั้น ยกมือขึ้น ไม่โบกไม่ไหว้แค่ยกขึ้นค้างไว้ เหมือนจะหยุดอะไรบางอย่างอัศวินไม่ได้หยุดรถไม่ได้ หันไปถามใคร แต่ในใจกลับรู้สึกว่า เขากำลังผ่าน บางสิ่งที่ไม่ใช่แค่เงาของคนหลายปีผ่านไป เขายังขับอยู่เส้นทางเดิม เห็นร่างเดิมในตำแหน่งเดิม ไม่มีใครพูดถึงมาก ไม่มีใครขุดคุย แต่เขากลับแอบสังเกตว่า มีศาลไม้เล็กๆสีหม่นตั้งอยู่ลึก เข้าไปในพุ่มไม้ข้างราง มีพวงมาลัยเหี่ยวๆวางอยู่เสมอ ไม่มีป้ายชื่อไม่มีของบูชาใหม่ๆ และแม้เวลาจะผ่านไปหลายรุ่นคนขับใหม่ ก็ยังได้รับคำเตือนแบบเดียวกันจากคนเก่า จะเห็นเขาตอนไหนก็ได้ อย่าตกใจ เขาไม่ใช่ผีเขาแค่อยู่ตรงนั้น ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเหตุการณ์ลึกลับใหญ่โต แต่ทุกคนจำได้ว่ามีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างราง ก้มหน้าเงียบๆ ในความมืดที่แม้แต่ไฟหน้ารถจักรก็ส่องไปไม่ถึง และที่กิโลเมตรที่ 247 หากคุณนั่งขบวนรถด่วนกลางคืน และบังเอิญมองออกไปนอกหน้าต่าง คุณอาจเห็นเงาหนึ่งข้างราง อย่าทัก อย่าชี้ให้คนข้างๆดู เพราะเขาไม่ได้อยากให้ใครมองเขาแค่อยากอยู่ตรงนั้นเหมือนที่เคยอยู่มาเสมอ